สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ สเตปมอเตอร์นะครับ nema23 จำนวนน่าจะ ยี่สิบ ตัวนะครับ ดูจากสภาพกล่องแล้วนะครับ อาจจะ ดูไม่ค่อยดีนะครับ สภาพกล่อง แต่ว่า ผมไม่ซีเรื่องกล่องนะครับ ซีเรียสเรื่องสินค้านะครับ ต้องไม่มีรอยถลอกนะครับ ถ้ามีรอยถลอกก็จะ ก็จะขายทิ้งไปแบบขาดทุนนะครับ ดูกันเลยนะครับ นี่ใช้เวลาสั่งประมาณ สิบ สิบวันนะครับ สิบวันกว่าๆถึงสิบห้าวันนะครับ ไม่เกิน ดูกันเลยนะครับ กล่องมาก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเขา เอาใส่คอนเทนเนอร์มา แบบ คือไม่ให้มีพื้นที่ว่างนะครับ ก็เลยต้องเบียดกันแบบนี้นะครับ ก็รถก็มีการกระแทก ก็จะทำให้เกิดเป็น เกิดกล่องบี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย เจ้านี้ผมสั่งบ่อยแล้วนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ ว่าสินค้ามีคุณภาพแน่นอนนะครับ ไม่มีรอยถลอกแน่นอนนะครับ อ่า ก็จะมี ชิ้น อ่า เป็นโฟมชิ้นหนึ่งนะครับ วางประกบไว้นะครับ เปิดออกมาดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีโฟม หุ้มของแต่ละชิ้นเลยนะครับ ก็จะไม่มีวันโดนกันนะครับ อ่า สินค้าก็จะไม่ ไม่โดนกันถลอกนะครับ อันนี้ผมซีเรียสเรื่องนี้มากนะครับ ก็มีเจ้านี้ที่ ที่ทำให้ผมได้ดีมากนะครับ เนี่ยผมก็สั่งมาหลายล็อตแล้วนะครับ นี่นะครับ มอเตอร์ โอเคดะมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้กว้างครับ ห้าสิบหกคูณห้าสิบหก นะครับ ห้าสิบหก มิลลิเมตรนะครับ เป็นแบบ สองเฟสสี่สายนะครับ สองเฟสสี่สาย อ่า เฟส เฟส A จะเป็นสีแดง เฟส A บวกสีแดงนะครับ ก็ แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยเป็น A ลบนะครับ เดี๋ยวผมแกะ สายให้ดูนะครับ นี่นะครับ เวลาต่อนะครับ A บวกเนี่ย สีแดงเนี่ยเป็น A บวก A บวกนะครับ สีน้ำเงิน A ลบ ส่วนสีดำเนี่ย เป็น B เป็น B นะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่า B บวกหรือลบนะครับ แต่มีมีในคู่มือนะครับ เป็น B บวกกับลบนะครับ สีดำกับสีสีดำกับสีเขียวนั่นนะครับ สภาพก็จะ เงาวับอย่างนี้นะครับ ไม่มีถลอกแน่นอนนะครับ จากการแพ็คกิ้งที่ ถือว่าดีมากนะครับ ผมพอใจมาก ซึ่งผมก็ได้ลองสั่งมาแบบ มานานแล้วนะครับ ก็มาเจอเจ้านี้ที่แบบแพ็คมาดีมากนะครับ ก็มั่นใจมากนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ผมขายอยู่ที่ตัวห้าร้อยหกสิบบาทนะครับ ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ แต่ถ้าสั่งเยอะเนี้ยผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางบางท่าน ที่ซื้อนะครับ สวยมากนะครับ ห้าสิบหกคูณห้าสิบหก ยาว ห้าสิบหก นะครับ แล้วก็ <coughs> แกนเนี่ย แกน แปด มิลนะครับ ยิ่งแกนโตนะครับ แรงบิดก็จะยิ่งยิ่งดีนะครับ ตัวนี้แรงบิดอยู่ หนึ่ง หนึ่งจุดสอง นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรอยบากนะครับ ไว้ให้ ไว้ให้ ยอย ไว้ให้น็อตของยอยจิกนะครับ ยอยหรือว่าคูปปิ้งนะครับ นี่นะครับ จะเห็นสังเกตเห็นรอยบากนะครับ ใช้ดีนะครับ อันนี้ ผมขายใน shoppee ได้เยอะมากตัวนี้ ลูกค้าสั่งไปแล้วก็รีวิวห้าดาวเยอะมากนะครับ สำหรับ สเตปมอเตอร์ตัวนี้นะครับ โอเค ชั้นแรกนะครับ ผม ผมน่าจะสั่งมา ยี่สิบ ตัว นี่ชั้นแรกนะครับ มาถือกล่องนะ เดี๋ยวผมจะยกชั้นสองให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ ให้ถือกล้องให้ ชั้นที่สองนะครับ นะครับ ชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สองก็จะเหมือนกันนะครับ พลิกมาตัวหนึ่ง นะครับ ก็จะมีโฟมรองอย่างดีนะครับ สิ่งที่สำคัญคือมันจะไม่โดนกันนะครับ สเตปมอเตอร์แต่ละตัวจะไม่โดนกันเลย แล้วก็จะไม่เกิดรอยรอยถลอกนะครับ ซึ่งตรงนี้ สำคัญมากนะครับ แล้วเวลาแพ็คของส่ง ผมก็จะไม่ให้สินค้าโดนกันเด็ดขาดนะครับ เพราะจะทำให้เกิดรอยถลอกนะครับผม นี่นะครับ ดูท้าย อันนี้ก็จะมีฝุ่น ฝุ่นเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าสนใจยังไงสั่งได้นะครับ ตัวละ ห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ